พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่สิบสาม วรรคที่สองภิกขุวรรคมีสิบสูตร พระสูตรที่สิบเอ็ด จูฬราหุโลวาทสูตร สูตรว่าด้วยการประทานโอวาทแก่พระราหุลสูตรเล็ก พระผู้มีพระภาคประทับณเวลุวนารามใกล้กรุงราชคฤห์ ในเวลาเย็นพระผู้มีพระภาคเสด็จไปยังสวนมะม่วงหนุ่มซึ่งพระราหุลอาศัยอยู่ พระราหุลเห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จมาแต่ไกล ก็ปูอาสนะตั้งน้ำล้างพระบาทไว้ พระผู้มีพระภาคประทับบนอาสนะที่ปูไว้แล้ว ล้างพระบาท เหลือน้ำไว้หน่อยหนึ่งในภาชนะ ครั้นแล้วตรัสเปรียบว่า ผู้ใดไม่มีความละอายในการพูดปดทั้งทั้งรู้ ความเป็นสมณะของผู้นั้น ย่อมเป็นของน้อยเหมือนน้ำที่มีอยู่ในภาชนะน้ำทรงเทน้ำที่เหลืออยู่ทิ้งแล้วตรัสเปรียบว่า ผู้ใดไม่มีความละอายในการพูดปดทั้งทั้งรู้ ความเป็นสมณะของผู้นั้นชื่อว่าเป็นอันทิ้งเสียแล้ว ทรงความภาชนะน้ำ แล้วตรัสเปรียบว่า ผู้ใดไม่มีความละอายในการพูดปดทั้งทั้งรู้ ความเป็นสมณะของผู้นั้น ชื่อว่าเป็นอันความเสียแล้ว ตรัสว่าผู้ใดไม่มีความละอายในการพูดปดทั้งทั้งรู้ พระองค์ย่อมไม่ตรัสว่าจะมีบาปกรรมอะไรที่ผู้นั้นจะพึงทำไม่ได้ คือทำความชั่วได้ทุกชนิด เปรียบเหมือนช้างสงครามของพระราชาที่ใช้อวัยวะทุกส่วนในการรบเว้นแต่งวง ก็ยังไม่ชื่อว่าสละชีวิตเพื่อพระราชา แต่ถ้าใช้งวงด้วยก็ชื่อว่าสละชีวิตเพื่อพระราชา จึงไม่มีอะไรที่ช้างจะทำเพื่อพระราชาไม่ได้ ครั้นแล้วได้ตรัสสอนให้สำเนียกว่า จะไม่พูดปดแม้เพื่อจะหัวเราะเล่น ตรัสถามว่าแว่นมีไว้ทำอะไร พระราหุลกราบทูลว่ามีไว้ส่องดู จึงตรัสสอนว่าการกระทำทางกายวาจาใจ ก็พึงพิจารณาแล้วด้วยดีจึงค่อยทำฉันนั้น ครั้นแล้วตรัสอธิบายถึงการพิจารณาการกระทำทางกายวาจาใจในทางที่ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนและผู้อื่น แล้วตรัสว่า สมณพราหมณ์ในอดีตอนาคตหรือปัจจุบัน ที่ชำระการกระทำทางกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ ก็พิจารณาแล้วด้วยดี จึงชำระให้บริสุทธิ์ แล้วตรัสสอนให้สำเนียกว่า จะพิจารณาด้วยดีชำระการกระทำทางกายวาจาใจให้บริสุทธิ์